นี่ครับมาพบกันในรอบสุดท้ายครับ ห้าโมงเย็นแล้วก็เดี๋ยวรออีกห้าหกคันครับเดี๋ยวก็มา เสียต้นเทไปแล้วครับเมื่อกี้อัดคลิปแล้วนะแต่ว่ามีคนโทรเข้าครับ ก็เลยตัดไป เดี๋ยวรอ รถมาอีกห้าหกคันครับ ตอนนี้ก็ จะดูรถสวยๆไปก่อนสติกเกอร์ทำไมไม่ฉีกตัวนี้ออกล่ะเสียต้น ฉีกออกแล้วยังออกแล้วโอ้ ใช้ได้ ท๊อปแท๊ปมาก่อนเลยครับ ใบไม้นี่ก็ไม่ยอมออกเลยนะเสียต้นเนี่ย นี่ครับ เสียงเครื่องนี่แจ่มมากเลยนิ่ม ชอบมาก คันนี้ ฐานน้ำอะไรก็ดีหมดครับกระบอกน้ำก็ใหญ่ สมบูรณ์แบบครับ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย บรรทุกดินแข็งๆนี่คือไม่ยุบนะครับแผ่นพื้น สุดยอดสุดยอด มาแล้วเสียไทย อ่ะ เสียไทยมาแล้ว คันนี้ก็สวยครับลงตัวเลยคันนี้ เนี่ย คานเต่ากัดยางมาเหมือนนางสาวนพมาศเดินขึ้นเวทีเลยเนี่ย ถอยก็เหมือนกันนะเสียไทย ถอยแบบเนิบเนิบเนิบๆอยู่นั่นแหละเอ้ย ขับรถมาจะเป็นปีอยู่แล้วหลบแปะ อ่ะ นี่ครับ คือคนโบกนี่แบบอื้อหือกูอึดอัดซะเหลือเกินไม่ถึงสักที เออนี่แหละ โอ้โหเสียต้นมี ติดไม้ติดมือมาอีกต่างหากโอ้โหไม่ให้ขาดเบิดจะขวดแล้วมั้งนี่
มาละเกีย
เอ้
มาละเสีย
ยามเฮ็ดงานจะกินเด้อเตรียมมีนั่นมีนี่ รอให้เจ้าของเป็นคนติดเหล้าบ่ได้เด้อย่าคือไอ้สินเด้อ ไอ้สินไปเล่าเขาอยู่หน้าโรงกวนมอไซค์ค่าทองจุลูเนี่ยแต่ว่าเราบ่ได้ตำแค่นั้นแหละแต่เมาเลยบอกให้หนีมื้อนั้น เขาตำกันมาแล้วเขาสไลด์มา นี่ครับ มา ถอยเข้ามาเสียไทย ถอยเข้ามาตรงนี้เอ้ยถอยมา จอดลงเอาบินก่อนครับ ทางนี้ทางนี้อีกเออตวัดเข้าไปอีก อือถอยรถนี่เหยียบคันเร่งหน่อยลูกแป๊ะ โอ้ยจอดห่างแท้ เดินหน้าไปไหม เออ หักอีก หักอีกเออนั่นแหละ นี่ครับ นี่ เดก้ากับฮีโน่ครับ คือถ้าเสียต้นติดหมวกก็ เท่เหมือนกันครับ คันนั้นเป็นแบบยังไม่ใส่หมวกคันนี้ใส่หมวกแล้วนะครับ นี่ โอ้ยืนขึ้นมาเท่ากันก็สวยเหมือนกันนะ ผมชอบคันนี้นะ คันนี้ต่อที่แถวภาคอีสานต่อได้สวยมากคันนี้ ชอบคันนี้แหละ คันอื่นไม่เท่าไหร่ครับชอบคันนี้ ได้ยัง คือห้องอากรถ ยางคือบุอุ้ยไหม ยางทาเป็ดคือบุอุ้ยไหม
ประมาณไม่ใช่หรอ
<laughs> จักมันไปรับจอบที่ไหนวะ ระดับยกดำนี่เท่ากันเลยครับคือคันนี้ต่อได้สวยมากคันคันนี้คันเสียไทยเนี่ยต่อสวยครับชอบอยู่ คันนี้ ผิดแต่ว่าหัวไม่แคบนะถ้าหัวแคบยิ่งสวยกว่านี้อีก ลงตัวมากคันนี้ ท่อก็ลั่นดีครับขนาดไม่ได้วนนะ เดี๋ยวรออีก
พ่อแล้วไม่นี้มาจาก
เดี๋ยวรอมาอีกครับ
ไม่ได้ไม่นี้จากเชื่อเหรอ
กลับไปบ่กลับไปบ่มีคนตักให้บ่
ปาดคอเลย สี่ดาปาดคอเลยไป ช่วยไปถึงได้เหรอวะ เออเราจะเขาว่าหนีละ เราฝากเขาว่าหนีละมึงหนีเราเลยปาดคอเลย
วันนี้เท่าแก่เอารถตู้มาคุมเองครับ รถเจ้าของเรียนได้จักเที่ยววะสองเที่ยว รถเจ้าของได้สองเที่ยว ว่าเดียวสิบเที่ยวขี่มาไม่ได้เลย ไม่ได้ถึงสิบเที่ยวครับได้สองเที่ยว ไปธุระครับหลายสิ่งหลายอย่างครับไปทำรถน้ำนะ ทำไฟรถน้ำแล้วก็ ทำไฟท้ายรถดราก้อนบอลครับ ติดเรียบร้อยแล้วสายขาด สายขาดไปแตะโค้ง ฟิวขาดตอนนี้ได้ละดราก้อนบอลมีไฟท้ายแล้วครับ ช่างบอกว่าถ้าฟิวขาดอีกทุบหำเลยบ่ะนี่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวน้ำคอนไปทุบหำมึงขาดอีก ไฟท้ายไม่มีตั้งสองเดือนสามเดือนไฟเบรก อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวรอคันต่อไปครับ อันนี้คันนี้ไม่ใช่รถผมนะกระบะคันนี้รถเสียอา เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกันแต่ไม่ใช่คุณดูดีๆ เออคันนี้ใหม่กว่า <laughs> อันนี้มีแม็กไรเดอร์ เออมีแม็ก แบบนี้ของผมไม่มีครับ ไม่มีตัวนี้ <laughs> แต่แม็กก็จัดจ้านเหมือนกันคันนั้น อ่าเดี๋ยวรอรอคันต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูเสียอาเกียรติครับ รออีกสองคันคงไม่มาง่ายหรอก ดินนี่เกรดเกรดง่ายๆครับดันง่ายๆมันเป็นดินก้อน เกรดดันลงไปดันลงไปครับลูกกลับมาก็เป็นดินเรียบๆอย่างนี้แหละ ถึงเราจะเอามาเป็นก้อนใหญ่นะครับแต่เวลาเหยียบมันแตกนะ ผมนึกว่าจะไม่แตก เนี่ยเสียอารีดให้อย่างดีเลย รถไถคันนี้เขาจะมาเอาไปแล้วนะครับคือปล่อยให้ยึดอะนะครับ เสียอาก็บอกผมว่าจะจะมาขับให้ผมจอห์นเดียนะ พูดกันเมื่อกี้แหละถ้าเขามาเอาคันนี้ไปก็คงจะให้ขึ้นจอห์นเดียครับ เกรดง่ายๆเลย รูปเจิดลงไปเลย ให้เกรดตัดลงไปนะครับตัดก้อนลงไปเลยเออตัด slope ลงไปอะ ฮะ ฮะเกรดไล่หัวลงไปเลย เออไล่ยาวลงไปเลยมันเป็นก้อน นั่นแหละมันถึงได้เทอีกเยอะๆถ้าเราจะเทแบบกบหัวมันเต็มง่ายเกินครับ เราต้องไล่มันลงไปด้วย ดินพวกนี้มันเรียงก้อนนะครับถ้าเป็นงานเหมาเนี่ยยิ้มออกครับ ทุกคนในนี้ยิ้มหมดนะ เออ นั่นแหละเกตไล่ลงไปเลยเยี่ยมมาก นั่นแหละ ไล่ปัดลงไปไล่ปัดลงไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการ ดูหน้างานครับแล้วก็รถสวยๆสองคันนะครับนี่ รถเสียไทยกับรถเสียต้นครับ รถเสียไทยนี่รักษาดีมากแต่ผิดตรงผ้าใบเนี่ยข้างหน้านี่ฝุ่นมากเลย วิ่งเข้าหมู่บ้านเนี่ยแบบอือ โดนเรือใบนะแต่ตาดีครับเห็น นี่ครับเถ้าแก่เอารถตู้มาคุมครับ เสียอาก็เอารถกระบะมาเพราะว่ารถไถก็จอดตรงนี้เลยครับบ้านเจ้าของที่อยู่ตรงนี้ ตกเย็นมาก็มีนิดหน่อยครับ มีแก้กันแบบ นิดๆหน่อยๆครับอันนี้คือชิมลางนะเดี๋ยวจะมีชุดใหญ่มาอีกสมมาเอ้ย
มีหนางานนี้
เออ เสียไทยไม่กินเบียร์ครับไม่กินมะนาว ให้กินมะนาวเอามามะนาวให้ครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ครับ กดไลค์กด แชร์ครับแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะครับ อยากรู้เรื่องรถอะไรก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ